สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นี้โอ้เผลอแป๊บเดียวแล้วก็เข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีสิงห์ตามมานะครับตามมาติดๆคลิปนี้จะเป็นคลิปเฉพาะดวงเดือนกรกฎาคมก่อนนะครับซึ่งก็ยังมีดาวอะไรต่อมีอะไรย้ายที่ค่อนข้างน่าสนใจมากจะส่งผลกับชาวราศีสิงห์อย่างไรเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกด Super Thanks นะครับรูปหัวใจตัว S ดอลลาร์นะครับอยู่มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นน้ำร้อนน้ำชาพวงมาลัยแม่ยกให้กับทางช่องนะครับก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ทุกงวดเริ่มตั้งแต่งวด16กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป นะครับผม <coughs> หัวข้อแรกก่อนนะครับภาพรวมนะครับภาพรวมของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยนะครับดาวศุกร์ ย้ายเข้าเป็นเกษตราธิบดีในราศีพฤษภเป็นภพกรรมะของราศีสิงห์ภพการงานหรือเรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์จรนะครับทำมุมกับราหู เขาเรียกว่าเกณฑ์10กับราหูที่ราหูที่เล็งรักอยู่แล้วนะราศีสิงห์นี่มีความแซ่บเสน่หาเมตตามหานิยมเซ็กแอปเพียวที่รุนแรงและเล่าร้อนพร้อมจะถูกปรนเปรอทุกเวลาทุกนาทีทุกโอกาสขอแค่ราศีสิงห์เอ่ยปาก ทุกคนพร้อมขอให้ความช่วยเหลือเต็มที่ การทำมุมอย่างนี้มันจะไปโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจการงาน ครับเพราะเข้าพบการงานใช่ไหมเป็นองค์เกณฑ์ก็คือ เขาเรียกว่าการตั้งเนื้อตั้งตัวเลยทีเดียวไม่ใช่แค่การงานนะคือเหมือนจะได้รับโอกาสใหญ่ครั้งสำคัญในเรื่องของการตั้งหลักปักฐาน โดยผ่านธุรกิจการงานอาจจะได้รับการนำเสนอช่วยเหลือ ได้ข้อเสนอพิเศษได้ดีลพิเศษดีลลับไม่รู้ดีลอะไร นะครับ เป็นดีลทางธุรกิจที่สำคัญมาก จากเพศตรงข้ามคือช่วยเพราะว่าลึกๆก็หวังฟันไม่ใช่คือช่วยเพราะลึกๆก็หวังมึงอยู่แหละ คือหวังชาวราศีสิงห์เหลือเกินนะแต่ว่าคิดอยู่ในใจ เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ป๋าแบบราหูไงเข้าใจไหม ทรงป๋า กูก็แบบ ใจกว้างกับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องกับพรรคกับพวกอยู่แล้วเป็น ราหูที่มาเล็งรักราศีสิงห์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้มีอำนาจบารมีที่จะช่วยเหลือชาวราศีสิงห์ได้ เป็นแบบเป็นคนเอาพี่เอาน้อง ไม่รู้เอาแบบไหนแต่หมายถึงว่า ก็อยากจะช่วยราศีสิงห์เต็มที่แหละนะครับในเชิงเหมือนกับว่าลึกๆก็หวังแหละมนุษย์มันเป็นกิเลสแต่ว่าราศีสิงห์ใจยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในเชิงที่ว่าเขาหวังเขาก็ช่วย มันก็เป็นช่วงที่ราศีสิงห์เนี่ย น้ำขึ้นให้รีบตักกอบโกยโอกาสตรงนี้ได้ นะครับผมเรียกว่ากอบโกยได้ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ18ปีเลยทีเดียวนะครับ คือเรียกง่ายๆใครโสดอยู่คนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยมันไม่ได้แค่มาจีบเรามาออกเดทกับเรามันช่วยเราเรื่องงานด้วย นะครับผมและเราเองก็ชอบเขาด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นสไตล์ราหูเขาเสน่หาเมตตาเขารุนแรงอยู่แล้วคือมันไม่ใช่ว่าเขามาชอบราศีสิงห์ข้างเดียวแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อราศีสิงห์เหมือนโดนราศีสิงห์หลอกใช้ ไม่ใช่คือตัวราศีสิงห์เองก็ชอบกรักเขาด้วย มันก็เลยเป็นอารมณ์เหมือนกับว่ามึงจีบกูมึงออกเดทกับกูก็ช่วยกูหน่อยละกัน ฉันก็ชอบเธอด้วย อะไรประมาณเนี้ยดังนั้นมันจึงไม่ใช่ในเชิงเหมือนกับว่าเป็นหลอกใช้ป๋าไม่ใช่เดี๋ยวป๋าตบไม่ใช่แต่มันเป็นเชิงว่าเขาก็ชอบเราเราก็ชอบเขาแต่เขามี power มีศักยภาพสูงกว่าเรางั้นมึงก็ช่วยกูหน่อยละกันอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟิลที่จะได้รับแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันก็จะโดดเด่นเรื่องงานนั่นแหละถ้าเราทำงานประจำก็ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมท นะครับผมอยากเข้าทำงานที่ไหนเดี๋ยวป๋าจัดให้เดี๋ยวป๋าคุยให้ โหมันเหมือนเด็กเสียเด็กฝากเด็กเส้นอะไรก็ตามแต่นะครับช่วงนี้มันแบบมนุษย์เราอะเนาะ มันไม่มีใครแบบหัวเดียวกระเทียมลีบอยู่แล้วทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ไม่มีจริงนะครับอย่างน้อยก็ต้องเริ่มจากโคตรพ่อโคตรแม่ถ้าไม่มีโคตรพ่อโคตรแม่ก็มีป๋าเนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตในรอบ18ปี นะครับผมส่วนใครมีคู่อยู่แล้วนะครับเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเดือนนี้ผัวเคลียร์ทางให้ capture โอ้โห จู่ๆผัวมีอำนาจ จากที่ผ่านมา2ปีแม่งพึ่งหาอะไรมันไม่ได้เลยดาวเสาร์เลย ที่ผ่านมา2ปีทำตัวไม่มีประโยชน์จนกูอยากจะหย่ากับมึงเต็มทนและจู่ๆพอดาวเคลื่อนเดือนย้ายปุ๊บตั้งแต่พฤษภามาจู่ๆมี power ช่วยกูได้ไม่รู้ผัวถูกรางวัลที่1หรือไม่รู้ผัวได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันเลยมีอำนาจในกระทรวงทบวงกรมอะไรไม่รู้แต่มันช่วยกูได้ละกันนะครับในเรื่องธุรกิจการงานทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาแบ่งเป็นหัวข้อทีละเรื่องนะครับธุรกิจการงานการเงินความรักนะครับผม หัวข้อแรกนะครับธุรกิจการงานสนับสนุนรายการโดยนะครับคอร์สเลข7ตัว9ฐานมหาสัตตเลขนะครับระบบ21เรือนภพ21เรื่องราวในชีวิตเราโดยใช้ดาวเพียง7ดวง วิชานี้มีข้อดีมากๆคือคุณสามารถดูดวงให้ตัวเองและดูดวงให้คนอื่นได้ไปเริ่มต้นเป็นหมอดูอาชีพก็ง่ายหรือจะดูดวงให้ตัวเองและคนที่รักที่สนิทก็ได้แบบที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิด ก็คือว่ามันมีหลายคนเนาะที่มาดูดวงกับผมหรือที่ผมรู้จักพูดคุยเนี่ย ก็คือเขาไม่สามารถดูด้วยลัคนาแบบราศี12ราศีได้เพราะเขาไม่รู้เวลาเกิดเขารู้แค่กูเกิดวันจันทร์ เดือนกันยายนปีมะเส็งเขารู้แค่เนี้ย มันไม่สามารถดูด้วยโหราศาสตร์ได้เพราะโหราศาสตร์มันต้องรู้เวลาเกิดที่แน่นอนเพื่อตั้งลัคนา นะครับแต่เลข7ตัวก็คือคุณแค่รู้ว่าคุณเกิดวันจันทร์เดือนพฤษภาปีมะเส็งดูดวงได้แล้ว21เรื่องคือมันเริ่มต้นง่ายไงพอมันเริ่มต้นง่ายปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนคนขับรถเกียร์ออโต้เนาะโหราศาสตร์เหมือนเกียร์ที่ต้องเหยียบคลัตช์เกียร์กระปุกมันเริ่มยากมันไม่ผ่านขั้นตอนที่1สักที แต่เลข7ตัวมันก็เหมือนคนขับรถเกียร์ออโต้มันเริ่มต้นง่ายมันก็ไปยากเอาตอน ระดับขั้นสูงค่อยไปยาก เช่นขับรถไปแล้วจะต้องไปขึ้นเขาขึ้น เขาขึ้นทางลาดชันหลายชั้นของห้างสรรพสินค้าขึ้นสะพานขึ้นทางด่วนยูเทิร์นอะไรอันนั้นมันเป็นเรื่องอนาคตแต่เรื่องขั้นตอนแรกคือต้องเริ่มให้ง่าย นะครับเลข7ตัวก็จะได้ข้อดีตรงนี้คือ1เริ่มต้นง่าย เหมือนเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องรู้เวลาเกิดก็ดูดวงได้ นะครับผม และดูได้ถึง21เรื่องในขณะที่โหราศาสตร์ดูได้แค่12เรื่องและไม่ต้องจำอะไรเลยเน้นความเข้าใจอย่างเดียวง่ายนะครับผมและสามารถต่อยอดไปสู่วิชาสมพงษ์คู่ได้คือเอาดวงเรากับดวงของคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาบวกผสมกันซึ่งผสมง่ายมากผสมออกมาก็จะเกิดเป็นดวงที่3เขาเรียกว่าดวงคู่ ดวงนี้ ดีเรื่องอะไร เสียเรื่องอะไรนะครับเกื้อหนุนกันเรื่องอะไรเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร่วมกันดีนะครับผม แต่อย่าเปิดร้านตัดผมไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ว่าเราควรจะหุ้นกับมันหรือเสริมกันเรื่องอะไรแต่งงานกับคนนี้ไปอยู่บ้านเมียดีกว่าอย่าให้เมียอยู่บ้านเรา หรือเราเป็นผู้หญิงไปอยู่บ้านเขาดีกว่าเขามาอยู่บ้านเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ว่าเสริมกันเรื่องอะไรขัดแย้งกันเรื่องอะไรนะแล้วก็จับยามถามได้ จับยามถามหมายถึง ถามในเวลาที่มีคนโทรมาแล้วถามเรามีคนมากดออดหน้าบ้านรู้เลยมันมาทำไม ไม่ต้องรู้ดวงมันเห็นไหมแต่กูไม่รู้ดวงมันแต่กูรู้ไปถึงชีวิตมันแล้วนะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่จะมายืมเงินกูแน่นอน รู้แค่ว่ามันมาตอนบ่ายสองกูดูได้เลยขนาดเนี้ยเขาเรียกว่าจับยามถามได้นะครับแล้วก็ดูฤกษ์ส่วนตัวได้นะครับว่าก็เอาดวงเราเนี่ยแหละแล้วก็เอาดวงของสมมติอยากจะไปสัมภาษณ์งานวันพุธเดือนกรกฎาปีมะเส็งสมมติอยากรู้นะ แล้วก็เอาวันพุธเดือนกรกฎาปีมะเส็งเนี่ยผสมกับดวงเรา ก็จะรู้แล้วว่าวันนั้นดีกับเราหรือเปล่า นะครับถ้าดีดีเรื่องอะไรเนี่ยคือมันต่อยอดไปได้เยอะนะครับแต่มันเริ่มต้นง่ายนะครับ ก็คือ21เรือนภพนะครับดาว7ดวงนะครับผมแค่เนี้ยรู้เรื่องชีวิตได้และอดีตปัจจุบันอนาคต คือสนุกมากถ้าเรียนแล้วคุณโอ้จะรู้อะไรหลายอย่างแล้วมันง่ายชิลสบายดูดวงให้คนอื่นตัวเองได้ง่ายไปเจอใครใหม่ๆเนี่ย แค่รู้ว่าเขาเกิดเดือนอะไรก็รู้แล้วว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันดูได้ง่ายขนาดนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ Line ID NIC 3636ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับ หัวข้อธุรกิจการงานของชาวราศีสิงห์ก็อย่างที่บอกโดดเด่นเรื่องการได้รับความช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จ ให้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีคนเซ้งร้านให้ออกทุนให้เป็นสปอนเซอร์ให้หรือผลักดันฝากเข้าทำงานให้ คือไม่ว่าคุณจะปรารถนางานอะไรงานราชการงานเอกชนหรืออยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากได้เงินลงทุนเปิดร้านอะไรต่างๆจะมีคนช่วยให้สำเร็จ 100% สูงสุดในรอบ 18 ปีนะครับผม capture นี่จากเกณฑ์ราหูทำมุมถึงดาวศุกร์ที่เป็นองค์เกณฑ์ในภพการงาน ซึ่งราหูนะมาตั้งแต่พฤษภาแล้วแต่ศุกร์เพิ่งจะย้ายมาเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเกษตรใครตกงานอยู่คุณได้งานที่มั่นคงสูงสุด ไปยาวๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับอะไรแต่งานมันจะเป็นงานแบบกินหรูอยู่สบายนะอาจจะเป็นงานโรงแรมงานรีสอร์ทแม่ง คืองานมึงนี่สบายมากจนคนนึกว่ามึงเป็นลูกค้า นึกว่าเป็นแขกโอ้โหเอานี่ทำงานโรงแรมเหรอครับทำไมสบายเหมือนแขกเลย อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นงานแบบ feel entertainment นะครับงานดาวศุกร์มันก็จะเป็นงานแบบ ร้านอาหารหรูๆอาหารและเครื่องดื่มงานนายแบบนางแบบพริตตี้ MC อะไรเงี้ยศุกร์ผสมราหูนะ หรือใครอยากเข้าวงการบันเทิงโหยเดือนนี้แค่เดินผ่านแถวอโศกมันก็ได้โดนลากเข้าช่องวันแล้ว แมวมองพร้อมจับตาอะไรเงี้ยแบบประมาณว่าเดือนนี้ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเยอะเดือนนี้นะครับมันจะมีเสน่ห์แบบเป็นเมตตามหานิยมเป็นพิเศษ นะครับถ้าไปเจอตัวป๋าได้ก็ยิ่งดีแต่แค่คุยออนไลน์ป๋าก็พร้อมช่วยแล้ว คือเดือนนี้คือแบบว่าเสน่ห์แรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือใครตกงานจะได้งานที่หรูหราสบายมีแต่คนตามใจพเนาพนอเพื่อนร่วมงานก็รักหัวหน้าเจ้านายก็รักแม่งแม่บ้านของออฟฟิศก็รักโอ้โหเจ้าที่ก็รักคือรักทุกอย่างโอ้เป็นคนช่วงนี้ดีนะครับผมสำหรับชาวราศี กรกฎนะครับผม ก็คือแล้วก็ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเรื่องด่วนเรื่องเร่งร้อนอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะครับผมในเดือนนี้นะครับหัวข้อต่อไปการเงินนะครับ เรื่องการเงินเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะย้ายนะครับมาทับลัคนานะครับได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งปกติดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายมาทับกรกฎเนี่ยปีหนึ่งหนึ่งครั้งอยู่แล้ว ก็คือวันที่16 17กรกฎาคมดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ากรกฎ16 17สิงหาดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้า ราศีสิงห์อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าบางคนไม่รู้เวลาเกิดก็ดูจากดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยฉันเกิดราศีอะไรดูแค่วันที่อะไรเงี้ยดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินของกรกฎ ราสิงห์เอามา หัวข้อต่อไปนะครับเรื่องการเงินนะครับผม เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ต้องดูที่ดาวพุธนะครับผม ดาวพุธก็ตอนนี้มันจะมีการเดินถอยหลังนิดนึงนะครับแล้วก็อยู่ในภพวินาศเนี่ยเกือบทั้งเดือน แต่สักประมาณวันที่19กรกฎาคมดาวการเงินจะถอยหลังแต่ดีตรงที่ถอยเข้าภพลาภะ ไปเจอดาวพฤหัส ผู้หลักผู้ใหญ่อีกแล้วนะครับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับและไม่ใช่วันที่19ในวันเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ดาวพุธย้ายดวงเดียวดาวเกตเลข9ก็ย้ายจากภพวินาศเข้าภพลาภะด้วย ก็คือจะมีทั้ง5 4 9อยู่ในภพลาภะนะครับผมงวดนี้ถ้าราศีสิงห์ซื้อ549ก็มีเกณฑ์ถูกนะครับราศีอื่นซื้อไม่ถูก ยังไงข้างล่างข้างบนข้างหน้าข้างหลังอะไรก็ตามแต่นะครับ สลับกันตรงโต๊ดอะไรเนี่ย459 954อะไรเงี้ยเข้าไว้นะครับก็จะดีกับชีวิตนะครับผม ก็หลังวันที่19จะเป็นช่วงมูสวดมนต์ขอพรตักบาตรทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตาอะไรก็ตามแต่ที่เป็นทางสายพุทธสายธรรมะสายสวดมนต์ สายมูสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะสมหวังแบบปาฏิหาริย์หลัง19กรกฎาคมนี้นะครับผม ช่วงวันที่1ถึง19อาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกเหมือนกับ ไม่ได้รับ อาจจะเป็นช่วงรู้สึกเหมือนกับว่าทำบุญสวดมนต์อะไรมันยังไม่ค่อยได้ผลนะเหมือน เอ๊ะทำไมทำอะไรไม่ค่อยได้ผลเลยว่าคนอื่นเขาขอพรเขาอะไรเขาได้กันเราไม่ได้มาตั้งแต่มิถุนาก็เริ่มรู้สึกเพราะตอนนั้นดาวเกตอยู่วินาศไง แต่พอหลังวันที่19ดาวเกตเข้าภพลาภะแล้วก็คือดาวเกตแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือ มาช่วยแล้วนะครับผม ถ้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยทำบุญถวายเทียนแสงสว่างอะไรก็ตามแต่นะ หรือทำบุญอะไรก็ตามแต่นะก็จะเริ่มเกิดผลแล้วแล้วพอหลัง19โป๊ะเชะเลยนะครับถ้าขอเรื่องเงินขอเรื่องอะไรก็จะมีเกณฑ์มีโชคลาภหลัง19เนี่ยแหละนะครับแต่19หวยไม่ออก แต่ถ้ามูก่อน19ก็อาจจะถูกตั้งแต่16อะไร นะครับผมประมาณนั้น ต่อไปเรื่องความรักนะครับผมเรื่องความรักคนโสดก็คือจะได้ผัวไอ้คนที่มาช่วยเหลือมึงเรื่องงานนั่นแหละนะคน นะประมาณนั้นแหละนะครับน่าจะเริ่มมีคุยจริงๆเริ่มมีเข้ามาตั้งแต่ พฤษภาแล้วแต่สิงห์ก็อาจจะเล่นตัวบ้าง เลือกอยู่หลอนกับอีดาวเสาร์2 ปีแล้วไง เพิ่งจะโดนทุบตีมาจากผัวเก่าผัวใหม่เข้ามาผัวอะไรโอ้ยมีวุ่นกับเรื่องผัวมาเยอะแล้วไงพฤษภามิถุนาเนี่ยพอมันมีคนใหม่เข้ามาปุ๊บ ดูมันแบดบอยเพย์บอยดูมันจ้าบเล้าใจเซ็กซี่ขยี้กาบมันดูแบบมันร้อนแรงเอ๊ะมันจะมาหลอกเราหรือเปล่านึกออกว่าคนสไตล์ราหู เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะไม่น่าไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่จริงๆสำหรับชาวลัคนาสิงห์ไอ้สไตล์แบดบอยป๋าเสีย มาเฟียอะไรเงี้ยกลับเป็นคู่แท้ ไอ้สไตล์ที่คนอื่นเขากลัวกันเนี่ย ที่อาจจะมีผล ไปหลอกลวงคนอื่นจนต้องเข้ารายการจนต้องไปออกรายการดังเนี่ย <laughs> อะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่กับราศีสิงห์เขามาดีเป็นคู่จริงคู่แท้ เขามีศักยภาพในการช่วยเหลือเราได้ อาจจะไปเจอในที่อโคจรที่ไหนสักแห่งทองหล่อเอกมัยอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ แต่คนเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์มาช่วยเหลือเราได้ ซึ่งเจอสักพักแล้วแหละ ซึ่งราศีสิงห์ก็อาจจะคุยอยู่ ชอบเขานั่นแหละเพราะเขาสไตล์นี้กูชอบอยู่แล้วโอ้โหแค่เห็นก็จี๊ดละแต่ว่า ยัง ดูไปก่อนเพราะยังมีความกังวล ว่าสไตล์นี้มาที่มันจะดีกับกูไหมอะไรเงี้ยนึกออกปะคือบางคนมันเซ็ก บางคนมันแบบว่ารุนแรงทางเพศมากๆออกแนวแบดบอยมากๆเนี่ยเพย์บอยมากๆเนี่ย เราชอบเขามากก็จริงแต่เราก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนึกออกไหม เราก็เลยอารมณ์แบบว่าดูเชิงไปก่อนยังไม่ได้ตกลงปรงใจเต็มร้อยแม้จะอยากได้มันเต็มทีอะไรเงี้ย แต่พอเดือนนี้พอมันมีเรื่องงานเข้ามาแล้วเขาเสนอตัวช่วยเหลือราศีสิงห์เต็มที่และช่วยจนได้ผลลัพธ์ช่วยจนราศีสิงห์มีร้านอาหารมีร้านทำผมมีร้านทำเล็บ หรือถ้าไปสอบราชการหรือไปสมัครงานช่วยจนกูได้ทำงาน ทั้งที่สอบเข้ายากมากแต่กูก็ได้เพราะมันช่วย โอเคมันช่วยกูจริงมันไม่ใช่แค่ สร้างภาพ มันช่วยเหลือกูได้จริง แล้วกูก็ชอบมันตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่กูแค่ยังดูอยู่แต่ครั้งนี้เดือนกรกฎาคมนี้มันช่วยกูได้จริงเว้ย จนกูได้งานทำกูมีธุรกิจเว้ยโอ้โหงั้นกูก็ ไม่มีอะไรที่ ต้องปฏิเสธมันแล้วอะ ถ้ามันจะช่วยกูขนาดนี้นี่ขนาดกูยังไม่ได้เป็นเมียมันมันยังช่วยกูขนาดนี้ถ้ากูได้กับมันมันจะช่วยกูขนาดไหนอะเริ่มมีความคิดแบบนี้ในหัว ก็มีความเป็นไปได้ว่ามีเกณฑ์ได้กันเพราะ มันเอาชนะใจเรามันพิสูจน์ให้เราเห็นว่ามันช่วยเราได้อะไรอย่างนี้ นะครับผม ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วก็คือเดือนนี้อย่างที่บอก คู่จะทำตัวมีประโยชน์กับชีวิตกูมากเลยหลังจากที่2ปีมันไม่ทำตัวมีประโยชน์กับกูเลย หาแต่หนี้หาแต่ทุกข์มาให้กูมา2ปีแต่เดือนกรกฎาคมของปีเนี้ย มันจะช่วยกูได้เยอะเลยนะครับไม่ว่ากูจะอยากจะ ได้ธุรกิจไหนอยากจะทำอะไรกิจกรรมอะไรอยากจะไปเรียนต่อโทมันก็ออกเงินให้อยากจะไปเรียนพิเศษที่นู่นที่นี่ไปสัมมนาอบรมคอร์สนั้นคอร์สนี้มันก็ออกเงินให้ โอ้โหยอดคือเดือนนี้ เปย์เต็มที่ไม่รู้มันเอาเงินมาจากไหนจู่ๆแม่มันรวยหรืออะไรไม่รู้แต่เป็นว่าจู่ๆผัวเรามันจะช่วยเราได้เยอะมากในเดือนนี้ มันก็โอ้โหอยากไปฮันนีมูนโรแมนติกยุโรปประเทศไหนโอ้โหมันจัดให้หมด นะครับสารพัดทัวร์ที่มันจะเอามาปนเปื้อนเรานะครับคือเดือนนี้คนมีโสดก็ดีคนมีคู่ก็ดี คนที่คุยคุยกันอยู่พอเจอการกระทำที่มันช่วยเราได้ในเดือนนี้ก็กูก็จะไม่คุยคุยกับมันแล้วกูก็จะเอามันเลย สรุปดีทุกตรงทุกสถานะนะครับราศีสิงห์ในเดือนนี้ นะครับโอเคก็จบการรายงานข่าวของราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมพบกันใหม่ดวงราศีสิงห์ครึ่งปีหลัง ตั้งแต่กรกฎาถึงสิ้นปีเลยถึงธันวาเลยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะมันจะมีดาวเสาร์ย้ายกลับมาเจอราหู ในวันที่23สิงหาคมและตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปพฤหัสย้ายอีกแล้วโอ้โหจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจะเมามันขนาดไหนเดี๋ยวพบกันดวงครึ่งปีหลังนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ